ใครที่ตามผมมาจาก YouTube นะครับ ก็ให้รู้ว่าผมไลฟ์ทุกวันเวลา 3 ทุ่มเข้ามาติดตามไลฟ์สดได้ โทษนะครับ ได้พระอะไรมาบ้าง ต้องขอโทษแฟนเพจด้วยเนี่ยพระไม่มีตลับเพชร เนี่ยไม่มีตลับทอง นะครับ นะ แต่กองนี้น่าจะประมาณสัก นะถ้ากองนี้เอาแบบวันนั้นเลยนะใครปิด 150,000นี่ น่าจะมาสัก 150,000น่าจะประมาณสัก 150,000
สวยสวย สวย
เอามาด้วยฐานะมาด้วยเอามาทั้งฐานนั่นแหละ นะครับรอดไปวันนี้ เนี่ยไม่มีใครปิด 150,000รอดไป อ้าวมาดูกันวันนี้มีอะไรบ้าง วันนี้ อันนี้หน้ากากทองคำแท้ นะครับหน้ากากทองคำแท้อันนี้เบอร์56นะอันนี้น่าจะเป็นพระเกจิอาจารย์แถวทาง สระบุรี นะครับ นี่ถ้าปิดมา 150,000นี่ไม่รู้ผมจะขาดทุนหรือเปล่าด้วยนะ เกือบแล้วเกือบมือลั่นแล้วนะครับอ่ะ พระในนี้มีอะไรบ้าง อันนี้ผมหาอยู่เลยโสธร08นะครับ โอไปเอาปู่ทวดองค์ที่โน้ตเก็บไว้ให้หน่อยดิ08ที่ล้างแล้วที่เก็บไว้ ครับ อ่ะ อันนี้เป็น นะครับรูปเหมือนโสธร08ก็ ยอดนิยมของวงการ ซึ่ง ในเนี้ยจะเป็น ผิวแดง ลมดำ แต่เพื่อนๆรู้ไหมฮะข้างในเหลืองนะ เขาเรียกว่าเหลืองแดงดำ เหมือนกับ รูปเหมือนโสธร 2500 ข้างในก็เหลือง นะครับแดงดำ มันเป็นเนื้อโลหะในยุคนั้น ที่ทำขึ้นมาเพื่อ ทำรมดำติด เพื่อนๆดูฮะว่าผิวสองอันเนี้ยเหมือนกันไหม คำตอบคือเหมือนกัน แล้วถามว่า ทำไมจึงเหมือนกันและคล้ายคลึงกัน เพราะเป็นงานที่สร้างในปีเดียวกันคือ08เพราะเป็นงานที่สร้างในปีเดียวกัน นะฉะนั้นพระ ที่เป็น นะรูปเหมือนปั๊มหรือพระกิ่งแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นวัดมงกุฎไม่ว่าจะเป็นพระแท่นดงลังที่อยู่ในยุคศูนย์กว่าจะเป็นเนื้อเหลืองเป็นเนื้อสามชั้นอะข้างในเหลืองข้างนอกแดงแล้วลมดำ ให้เป็นปู่ทวดวอจุด นะเสาอากาศวอจุดเนี่ยหลังหนังสือก็จะเป็นผิวแบบนี้ ลมแบบนี้ สมัยก่อนยุคที่ผมเล่นพระเขาจึงมีคำสอนว่าซื้อปู่ทวดถ้าผิวสามชั้นแท้เลยคือเหลืองข้างในเหลือง นะขยับมาแล้วแดงแล้วลมดำ นะครับฉะนั้นเนี่ยผมจึงบอกอันเนี้ยคือ นะ หลวงปู่ทวด พิมพ์เล็ก นะผมเรียกว่าหลังหนังสือ นะพิมพ์เล็ก รุ่นหนึ่งของจริง แล้วฟอนต์การแกะตัวหนังสือเห็นไหมครับ มันเหมือนกับฟอนต์สามเหลี่ยมอะรุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่งอะ คืองานจากนะ ร้านที่สร้างในปี08เห็นไหมถ้างานยุคเดียวกันจะเหมือนกัน เหรียญดวง เช่าตลอด ขอให้มีมา กลายเป็นเหรียญที่มีมูลค่าสูง นะครับ เพราะใช้ได้จริง โอ้โหเหรียญ เจ้าฟ้าภานุรังสี เลี่ยมนาค นาคแบบนี้เลี่ยมมาต้องมี 70-80 ปี เห็นไหมครับ เป็นเหรียญที่คนสมัยก่อน ให้เลี่ยมและเอามาแขวน สมัยก่อนเนี่ยใครมีเข็มขัดนาคมีแหวนนาคมีสร้อยนาคนี่ถือว่าโก้ นะมีร้านเลี่ยม ขึ้นมาเนี่ยสมัยก่อนเลี่ยมนาคได้นี่ถือว่า คนรวยเขาทำกันแล้ว นะครับ เหรียญยันสามดวงพุทธาลัยเนื้อฉนวน อ่ะผมให้ฉนวนแล้วกันนวะผมขอเก็บไว้ก่อนนะเพราะผมก็ไม่มีแล้ว นะครับฉนวนเหรียญละ 5,000 นะครับใครเอาพิมพ์ปิดไป เหรียญละ 5,000 บาท นวะเก็บ นะครับ เพราะตอนนี้ก็ต้องเก็บแล้วเหมือนกันตัวเองเป็นคนทำคนอะไร ซื้อพระที่ตัวเองทำ นะเราซื้อแพงผมไม่ได้คิดว่าเป็นพระที่ผมสร้างครับผมคิดว่าเป็นของที่มีคุณค่า ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาสาหัสขนาดไหน ถ้ามีเหรียญนี้แขวนอยู่ในคอ จะคลี่คลายปัญหานั้นอย่างอัศจรรย์ครับ เรียบร้อยครับ2เหรียญเขาจึงเรียกว่าเหรียญยันดวงพลิกชีวิต นี่ใครอยากดูเหรียญ นะฮะยุคโบราณเป็น อันนี้ตาแผ่นดิน นะตานี้ทรงอานุภาพ นะครับ ตรานี้ทรงอานุภาพ กันคุณใส่ได้ นะครับ กันสิ่งชั่วร้ายได้แก้อาถรรพ์ทำให้ดงพญาไฟกลายเป็นดงพญาเย็นได้ ด้วยอานุภาพของตาแผ่นดินอันนี้ นะครับ นี่เหรียญนี้ใครเอา 1,500 บาท นะครับ 1,500 บาทพิมพ์ปิดไป นะน้ำหนักเงินบาทหนึ่งตอนนี้ก็1,000 กว่าบาทเหมือนกัน นะฉะนั้นนะครับเหรียญที่ระลึก นะครับผมวางไว้นี่นะเพราะสัญญาณดีเลย์มาก มีอะไรกัน ได้บ่อยๆยากอยู่ ก็เหลือองค์เนี้ยเนี่ยเดี๋ยวให้ท่านโอ เอาไปเก็บทำตลับไว้ใช้ก็เหลือองค์เดียวแล้วครับ อันนี้เป็นเสืออ้าปาก นะซึ่ง ค่านิยมจะน้อยกว่าเสือหุบปาก
แต่งไปนี่ไม่รู้เลย
ครับ อ่ะ โกหลวงพ่อเงิน เหรียญนี้09 3,700 บาท อ่ะใครเอาพิมพ์ปิดไป ก็ นะ เหรียญจิกโกหลวงพ่อเงิน นะคือเหรียญที่สร้างอานุภาพ นะครับให้กับนักเลงวัวลานในสมัยก่อน ไม่น่าจะอยู่แล้วล่ะครับพี่สอนศิลป์นะครับ ป้องอ้อยหลวงปู่เพิ่ม นะครับป้องอ้อยหลวงปู่เพิ่ม ต้องบอกว่าเหรียญนี้ปู่เขียวหลวงบนอาจารย์นำดอนศาลาเสก นะเหรียญนี้อ่ะสภาพนี้เอาไป 1,500 นี่คนน้อยๆอย่างนี้วันนี้วันจันทร์ ใครอยู่ก็สบายไปปิด 1,500 บาท พรมอันนี้ไม่ใช่พ่ออีแต่อันนี้ ของหลวงพ่อขันวัดสาตะโก ซึ่งเป็นนะพรมหรือวัตถุมงคลอย่างเดียวที่ทันชีวิตท่าน นี่แล้วดูครับอันนี้มีจาน นี่อันนี้มีจาน ต้องบอกว่าไม่มีจานเนี่ยก็หาไม่ได้แล้วและอันนี้มีจาน นะครับเดี๋ยวผมดูไม่มีจานเมื่อวานนี้ได้แบ่ง ก็คือหลวงพ่อได้ลงพลังจิตนะ พรมอันนี้มีที่มาที่ไปยังไงทำไมจึงแพงเอาว่าสมัยก่อนเซียนพระ ทั่วประเทศเดินในสนามพระเจอพรมต้องหยิบมาส่อง เพราะอะไรแล้วก็ภาวนาให้เป็นวัดสัตโกเพราะเป็นพรมสามหน้าที่แพงที่สุดของประเทศไทย นะฮะเซียนพระที่ไปเดินตามสนามพระตามงานประกวดหรือสนามพระในสมัยก่อนเจอพรมแบบนี้หยิบมาและ ส่องให้พระมีหู นี่ เพราะจะได้ตังค์ เป็นพรมที่ขายได้ นะครับทำเงินได้ นะคือพรมสามหน้าวัดสัตโกราชบุรี ก็ ไม่ค่อยเจอแล้วเพราะว่าสร้างปี247กว่าเวลาส่องดูเนื้อเมกะพัดก็จะเหมือนกับ ปิดตาบ้านยางนี่เหมือนผมพ่ออีนะแม่เนื้อเมกะพัดนะความเก่ายุคเดียวกัน ไม่มีจานก็น่าจะไม่เหลือแล้วเหลือแต่มีจาน นะทั้งคู่ นะ อ่ะ ใครเอานะครับ อันนี้ นะเอา 5,500 อันนี้เอา 6,000 มีจานทั้งคู่ ซึ่งต้องบอกครับว่า แฟนเพจเข้ามาใหม่ๆอ่ะก็อาจจะ ไม่รู้จักด้วยซ้ำเพราะอะไรเพราะหายาก แต่ถ้านักเล่นพระเนี่ย จะรู้โดยออโต้ว่าพรมของวัดสัตโกเนี่ย ราชบุรีเนี่ยเป็นพรมที่แพงที่สุดของประเทศไทย เล่นหามาช้านาน 5,500 บาทอันนี้จาน นะครับ ยันใบพัด ครับโอ้จานเยอะนะอันนี้ อ่ะอันนี้ผมขอเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับต่อไป ส่วนเหรียญนี้ นะครับแค่นาค ก็ นะก็มีคุณค่าแล้วเหรียญนี้เอา พร้อมเลี่ยมนะ ครับเอา 8,000 พร้อมเลี่ยม 8,000 ใครเอาพิมพ์ปิดไป นะครับ ต้องบอกว่าเพราะเหรียญนี้ปู่เอี่ยมวัดหนังปู่เข็มวัดม่วง พ่อห้องช่องลมปู่เทียนป่าไก่ เสก คนสมัยก่อนเขารู้ไงครับพี่ทวีเนี่ยคนสมัยก่อนเขารู้เขาจึงแขวนนะครับ เหรียญเนี้ยถูกแขวนสภาพสึกๆหมดอะไม่ค่อยมีสวย ส่วนอันนี้ นะ ปี2470นี่ของวัดหลักหก พ่อลุงท่ากระบือเสก อันนี้ชัดเจน นะพ่อลุงท่ากระบือพ่อคงบางกระพร้อมเสก นะ เมกพัท ลงพศชัดเจนเนี่ยตรงเนี้ย70ของวัดหลักหก ถ้าอยากได้พระที่พ่อคงบางกระพร้อมเสกพ่อลุงวัดท่ากระบือเสก อันนี้ชัดเจน พระที่ผมหยิบมาผมจะบอกนะบางครั้งคนเล่นพระสมัยเนี้ยเปิดดู Facebook เปิดดูไลฟ์สดต่างๆเปิดดูตามไปเดินตามศูนย์พระหรือในเว็บไซต์คุณไม่เจอหรอกครับ พระแบบนี้เป็นพระที่เขาเล่นหาเก็บกันจนหมด ไปแล้วเราจึงต้องมาเล่นพระยุคลูกศิษย์ที่ทดแทนพระเหล่านี้ นะผมใช้คำนี้ได้ไหม นะครับถ้าคุณไปเปิดหนังสือพระเครื่องในอดีต หรือวันนี้คุณ search Google คุณจะรู้ว่าบางองค์เนี่ย นะ ถูกปิดไปเมื่อ5 ปีที่แล้ว8 ปีที่แล้ว10 ปีที่แล้ว มันก็เหมือนเราไปเจอชามเบญจรงค์หรือกาน้ำชา คนไม่รู้ก็ไม่รู้ว่า เขาเล่นกันแต่คนรู้มาเจอ นะก็รีบ นะ ขอซื้อเพราะรู้ ผมจึงต้องทำไลฟ์แบบนี้ไงให้เพื่อนๆรู้จัก พระเยอะๆพระแบบนี้นะครับคุณเอามาถ้าอยากขายเดินเข้าสนามพระนะ ขายได้อย่างรวดเร็ว เพราะเป็นของที่คนหาแต่ไม่มีของให้เห็นกันแล้ว นะก็คิดดีครับถ้าคุณจะแขวนพ่อคงอ่ะบางกระพร้อมของที่พ่อคงเสกอ่ะ เป็นหมื่นเป็นแสนเหรียญรุ่นแรกเป็นล้าน แต่กุดหลายแสน ถูกไหมพอลุ่งก็เช่นกัน นะอ่ะอันนี้ เอา 5,500 อันนี้เอา 5,500 ใช่ครับ2470ลงบสชัดเจน นะ2470นะ หล่อเมกะพัด กี่ปีอ่ะ95 ปี นะพี่ลุงบินไม่ทันเป็นพระที่เก็บแล้วชนะเก็บแล้วใช้พุทธคุณได้ศักดิ์สิทธิ์เอาออกมาให้ใครดูก็ นะก็เขาเรียกว่าอวดได้ อ้าวเหรียญนี้ 1,800 บาท ที่ไหนมีรอยพระพุทธบาทที่นั่นจะไม่อดอยาก นะครับ ที่ไหนมีรอยพระพุทธบาทที่นั่นจะไม่อดอยาก อันนี้เหรียญสวยเดิมๆผิวไฟยังเต็มเหรียญอยู่เลย พี่ทวีมี FC แหละฮะ มีดงตาลไหมครับ1,800 บาทพี่ทวี ใช่ครับ วัดอนง อันนี้เขาเรียกว่าพระ นะเอาไปใช้พุทธคุณ แม่เดี๋ยว แฟนเพจเพื่อนๆผมจะไม่รู้จักอีกเก็บก่อนอันนี้ ลึกๆไป เพราะเงิน 3,500 บาท สวย นะปี12สวยๆ 3,500 บาทเพราะเงินดอนยายหอม นะพระที่สมัยก่อนเขาบอกว่าใครแขวนเพราะเงินไม่ต้องกลัวตกรถ เพราะตั้งแต่เหนือสุดยันใต้สุดของประเทศไทยรู้จักเพราะเงินหมดคำว่าไม่ตกรถคือสามารถเอามาขายแลกเป็นตังใครก็ซื้อเพราะใครก็รู้จักครับ เป็นงานเลี่ยมยุคใหม่นะ ที่ใส่ลวดลายลงไปในพลาสติก นะครับ ปู่บุญวังมะนาว เลี่ยมเงิน3ห่วง นะเลี่ยมเงินก็ 2,000 น่าจะเลี่ยมไม่ได้แล้วนะเงินตอนนี้ค่าแรงก็ 700-800 แล้วน้ำหนักเงินอีกเหรียญนี้เอา 3,500 โอ้ยราคาเดียวกันเลย เอา 3,600 แล้วกัน นะครับแต่จ่ายจริง 3,500 พอ ผมใส่ไข่ปลาไปแล้วตัวเลขหลัง 3,500 หลังไข่ปลาถือว่าเป็นตัวเลขที่สิ้นสุด เหรียญรุ่นแรกทองแดงผมซื้อ 200,000 นะครับใครมี เหรียญปี 2500 เจ้าคุณสุพจน์ นะ สมเด็จอินโดจีน ปกโพ อ่ะอันนี้เอาแบบอยากให้เลย เอา 4,800 ใครที่จะดูพระสมเด็จ เป็นต้องมีเจ้าคุณสุพจน์ไว้เป็นองค์ครูเพื่อเปรียบเทียบ แต่จริงๆแล้วใครที่อยากได้แขวนผงสมเด็จโตให้แขวน นะครับสมเด็จอินโดจีนเนี่ยแหละครับเอาผงที่สมเด็จโตท่านลบไว้เขียนไว้เสกไว้มาทำเลย 4,800 ปู่ทวด วัดช้างให้ถ้าถามอันนี้ กับอันนี้นะ อันนี้ทำก่อน นะครับ อ้าว ถ้าในโหมดปู่ทวด อันนี้เอาไปใช้กัน อันนี้เอา1,000 วันนี้ผมมีปู่ทวดอยู่2 องค์ มีปู่ทวดอยู่2 องค์ที่อยากจะบอกเพื่อนๆเลยว่า นะ ถ้าใครมีโอกาส ให้เอาไปใช้กันพี่ดูสิทธิ์ลี1,000นะครับอ่ะ อันนี้ นะครับสวย 4,200 บาท 4,200 บาทกระเป๋าผมไปไหนเอ่ย 4,200 บาทอันนี้ เนี่ยครับรุ่นหนึ่งตัวจริง อันนี้รุ่นหนึ่งตัวจริง อ่ะพี่ทวี ปิดอันนี้ 4,200 บาท ผมก็เลยแถมอันเนี้ยให้พี่ทวีหนึ่งองค์ แถมองค์นี้ให้พี่ทวีหนึ่งองค์ ครับ อันนี้เป็นเนื้อผงนะครับ เนี่ยแถมให้พี่ทวีหนึ่งองค์ ครับ ปู่ทวดผมชอบ ปู่ทวดอยู่สององค์ สององค์วันนี้ มาคนละครั้ง แต่เนื้อแบบเนี้ย กด ข้างหนึ่งหนาข้างหนึ่งบาง แล้วขึ้น คาบแบบเนี้ย ยังไงก็ทันหลวงปู่ทิมเสก ยังไงก็ทันปี14อ่ะ นะครับ เราไม่คือเราจะรู้จักแต่97 97 97ผมบอกเลยว่าจริงๆแล้วนะครับ ผงที่ทำขึ้นมากด97ไม่ได้หมดในคราวเดียว พิมพ์มีกี่พิมพ์ นะครับไม่มีใครจดจำหรอกครับเพราะพระยังขายไม่ได้ เรามาแยกพิมพ์กันตอนพระเริ่มขายได้ สำหรับผมใช้ มวลสารความเก่า เป็นที่ตั้งในการบ่งบอกว่าพระนั้นอยู่ยุคไหนแล้วทัน นะครับ หลวงปู่ทิมเสกไหมอันนี้คือทันแน่นอน ลักษณะการแกะแม่พิมพ์เนี่ยก็คือช่างในยุคนั้น แต่จะเป็นวัดช่างให้วัดตุยง วัดเมืองอะไรก็แล้วแต่ เอาว่าใช้ได้แล้วกัน นะเอาว่าใช้ได้ นี่ ถ้าถามผมสององค์เนี้ยนะ เนื้อเดียวกันเลย นะครับ และเป็นพระแท้แน่นอน เอาไปใช้กัน ซึ่งถ้าเวลาคุณซื้อปู่ทวดเนื้อว่าน2497แล้วมีไข่แบบเนี้ย สบายใจไหม นะครับ อันนี้ต้องเป็นว่าน เดียวกับ97จะใช้เอาว่านนั้นมาทำปี 2500 02 03 05 06อะไรก็แล้วแต่เอาว่าทันปู่ทิมเสก ถ้าว่านเดียวกันปู่ทิมเสกเหมือนกันใช้ได้ไหม ถ้าใช้ได้ก็คือนะฮะ 3,500 4,000 แขวนหลวงปู่ทวดไม่มีตายโหง แต่แขวนหลวงปู่ทวดให้สบายใจก็คือเป็นว่าน เป็นเนื้อเดียวกันในตามตำราหลวงปู่ทิมและ ทันหลวงปู่ทิม จบ อ่ะอันนี้คำหมากคำข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำ อันนี้เป็นที่น่าสนใจอย่างยิ่งผมก็ไม่อยากจะปากหมา แต่ก็จะเล่าให้ฟัง ผมเล่นพระแค่แท้ เนี่ยมันเป็นอย่างหนึ่งของผมก็คืออันเนี้ย สำหรับผมคือแท้ก่อน แท้เพราะอะไร ก็เขามีแหนบที่ทันตัว อ่ะ เนี่ยมีเหรียญไพลีพินาศ อันนี้ก็ทันตัว ทันหลวงพ่อทันหลวงพ่อทันหลวงพ่อ ผมหยิบมาปุ๊บบล็อกอะไร ยังมีรุ่นหนึ่งยังมีรุ่นสองอีกนะครับผมก็เลยบอกว่า ใครเป็นคนแยก รุ่นหนึ่งรุ่นสอง ใครเป็นคนแยกอะไร เสกก่อนเสกหลัง เอาว่าคนแยกอ่ะ คือพ่อค้าพระ เอาว่าคนทำไม่ได้แยกแล้วกัน พ่อค้าพระแยกเพื่ออยากอัพราคา เอาหลักเกณฑ์หลักการอะไรมาแยกก็ซื้อพระมา100 องค์ส่องอะไรไม่เหมือนกัน ก็กำหนดตามอำเภอใจตัวเอง แล้วก็ไปแต่งนิทานสนับสนุนที่ตัวเองแยกว่าอันนั้นสร้างก่อนอันนี้รุ่นแรกอันนี้รุ่นหลังนู่นนี่นั่น ซึ่งในความเป็นจริงแล้วพระสร้างเยอะขนาดนี้ มีบล็อกตัวเดียวเหรอครับ มีบล็อกตัวเดียวกดได้คนเดียวอ่ะ มันจะเสร็จไหม ให้ไปนึกถึง25พระพุทธศตวรรษ25พระพุทธศตวรรษมีกี่บล็อก ทำไมคุณไม่แยกเป็นรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามอ่ะ เพราะคุณแยกไม่ได้ เขาปักหมุดเลยว่าพิธี25พระพุทธศตวรรษคือปี2500แต่พอหลวงพ่อฤาษีลิงดำมีหลายบล็อกทำไมคุณมานั่งแยกว่าเป็นรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสาม เรื่องคนแยกให้ปวดหัวคือคนขายพระ ฉะนั้นผมจึงเล่นแค่แท้ เนี่ยเอาวะเนี่ยคุณค่าของผมคือทันตัว ทันตัวทันตัว จบไหม จบชัดเจนแค่นั้นพอ พระหลวงพ่อฤาษีลิงดำ แพงเพราะว่าพระท่าน ใช้รักษาโรคได้ นะท่านเก่ง นะครับพระท่านใช้แล้วเป็นเศรษฐีได้คือดีว่างั้น นะฉะนั้นหลวงพ่อฤาษีลิงดำ คู่นี้ เอาคู่ละ2 องค์นะ 3,000 ถ้าองค์ละ 1,500 แท้ทั้งคู่ ถ้าเก๊คืนเพิ่มให้ นะ 5,000 อ้าวคู่ละ 3,000 ใครเอาพิมพ์ปิดไป ครับ ใช่ส่วนเหรียญไพลีพินาศทันหลวงพ่อฤาษีลิงดำแน่ๆแน่ทันแน่ๆบางคนบอกเล่นแว่นกลมแว่นเหลี่ยม ขี้เกียจจำ ก็ไอคนที่บอกเล่นแว่นนู้นแว่นนี้ ก็ไม่ใช่คนสร้างไม่ได้อยู่ในวัดไม่เคยเข้าวัดด้วย เห็นไม่เหมือนกัน ก็ ต้องทำให้อันนึงขายได้ก็แยกไป แต่สำหรับกระไหลแบบนี้ทันหลวงพ่อ นี่ ผมเอาหลักเกณฑ์หลักการแล้วมาแยกกระไหลแบบนี้นะครับ ทันหลวงพ่อก่อนปี35แน่นอนเหรียญไพลีพินาศ เหรียญนี้ทันหลวงพ่อแน่นอน ไพลีพินาศคือชนะ ศัตรู เหรียญนี้ เอา 2,000 คู่เนี้ยเอาให้เอา 3,000 แล้วกันเอาอยากให้อ่ะ เหรียญไพลีพินาศนี้น่าจะสร้างตั้งแต่ ประมาณ ก่อนปี20นี่มั้ง นะครับ 3,000 บาท ให้2องค์เลย อันนี้ เหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองภูเก็ต อันนี้8กว่า248กว่า ต้องบอกว่าเหรียญบล็อกเนี้ย เป็นบล็อกที่ แพง แต่อันนี้จะมีผด เนี่ยมีผดเพราะว่า เอาบล็อกเก่าที่ขึ้นสนิมแล้วมาปั๊ม ซึ่งถ้าเป็นหน้านี้ไม่มีผด แพงมาก เหรียญถือไม้เท้าพ่อแช่มเนี้ย ดูหน้านะผมไม่ดูนะถ้าเป็นหน้านี้ไม่มีผดในเหรียญ 10,000ผมซื้อ แพงมาก ฉะนั้นถ้าคุณมีโอกาสไปเจอเหรียญแล้วมีผดให้รู้เลยว่าเหรียญนั้นเป็นพระแท้แต่สร้างคนละวาระ ต้องมีบล็อกที่ไม่มีผดก่อน แล้วทิ้งบล็อกไว้ข้ามปีจนสนิมมันกิน นะเอามาปัด นะครับมาปั๊มเหรียญก็จะมีผดขึ้นสมัยก่อนเขาประหยัดเรื่องค่าจ้างการแกะบล็อก ว่างั้น นะอันนี้248กว่า84ใช่ไหม ซึ่งไม่มีผดเนี่ยน่าจะ7กว่าไหมพี่ธนวัฒน์ นี่ ปี1กว่ายังแพงเลยไม่ต้องคิดอะไรเยอะ แล้วเหรียญ ยันวักเหรียญเป็นล้านนั่นปีอะไรครับ เหรียญยันวัก ที่เหรียญเป็นล้านปีอะไรฮะ พี่ธนวัฒน์นี่น่าจะมีข้อมูลเยอะอ่ะง่ายๆเหรียญเนี้ย นะครับ เอา 4,000 พอ73พ่อปานวัดบางนมโคเสก84เหรียญนี้86เป็นล้าน ผมไม่ได้มีเจตนาหรอกครับคือผมไม่ได้ คือผมตั้งราคา ตามที่ผมเห็นสมควร แฟนเพจเห็นว่าสมควรศรัทธาก็ปิดไปใช้พุทธคุณ ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะบอกว่าโอ้โหเหรียญ73น่าจะเป็นล้านนะ แต่เพื่อนๆน่าคิดเอาเองนะ ยันวัก86เหรียญละล้าน แต่เหรียญไม้เท้าเนี่ยผมเชื่อน้อยคนที่จะรู้ ว่าสร้างก่อน เหรียญยันวัก เอาว่าหลายๆคนไม่รู้แล้วกัน ผมไม่ได้เจตนาที่จะไปลดคุณค่าคือไม่ได้มีคำพูดเหล่านั้นเลยแต่ผมอยากจะให้เพื่อนๆรู้ข้อมูล และ คิดเอง คิดเอง ผมไม่รู้หรอกครับว่าราคาพระเครื่องเนี่ยใครเป็นคนกำหนด แต่ผมเชื่อว่าในอดีตอ่ะอันไหนมีประสบการณ์ มีคนอยากได้ไม่มีใครให้เขาก็เลยเขาเรียกว่าให้ราคาจนกว่าเจ้าของจะยอมใจอ่อนแบ่งให้ ประมาณนั้น นะวันนี้ก็เป็นการพูดกันว่าอย่างเหรียญเนี้ย84ไม่มีผด73ในวันนี้คนที่ฟังแล้วอยากได้เหรียญสี่เหลี่ยมไม่มีผดไหมเอา เป็นผมก็อยากได้ แต่ผมเชื่อว่าหลายคนยังไม่รู้ว่าเหรียญเนี้ยสร้าง73นะสร้าง84นะ ก็หมายความว่า นะถ้าเราไม่มีตังค์ซื้อ86ใช้ แบบนี้ก็น่าจะใช้ได้นะ โอเคครับผม